วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเดินเกมของสกัดนะฮีโร่ที่เล่นไม่ยากนะเข้าจังหวะไม่ยากแถมยังโหดอีกต่างหากนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลย patch นี้เนี่ยโจ๊กเกอร์มันเก่งนะสกัดเนี่ยก็สามารถ draft มาแก้โจ๊กเกอร์ได้นะครับตัวมันเนี่ยค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง damage การยืนเลนแล้วก็ความถึกนะตัวมันเนี่ยมีครบหมดเลยนะเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการเดินเกมกัน มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ draft ตัวก่อนนะว่าทำไมเกมนี้เนี่ยต้องเป็นสกัดนะครับถ้าเราดูฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตัวแรกจะเป็นสจวตนะครับแล้วก็โดเรียอเลเตอร์เลียวมานะสจวตเนี่ยมันไม่ใช่ DPS นะครับตัวมันเนี่ยจะเป็นตัวพวก burst นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสจวตเนี่ยมี skill 2ที่กันกายภาพนะครับสกัดเนี่ยมันตีเป็นเวทแล้วก็ skill เป็นเวทนะเราก็เลยเอาสกัดเนี่ยมาแก้สจวตนะครับแล้วก็ mage เขาเนี่ยจะเป็นอเลเตอร์นะอเลเตอร์เนี่ย damage มันไม่ได้เยอะนะครับอเลเตอร์เนี่ยมันจะจับแล้วก็ให้เพื่อนตีเนาะเกมนี้เราก็เอาสกัดเนี่ยมายืนให้เพื่อนนะ offlane เขาเนี่ยจะเป็นเรียวมะนะเรียวมะเนี่ยสกัดไม่ได้แพ้นะครับก็แค่น่ารำคาญเนาะแต่สกัดเนี่ยก็สู้ได้นะครับนี่ก็คือเหตุผลที่เราเลือกสกัดมานะไปเดี๋ยวเราไปดูการเดินเกมของสกัดนะ สำหรับ rune item พลังแฝงก็ตามที่ขึ้นนี่เลยนะครับเราจะใช้เป็นเซตพลังแฝงนี้ตลอดเลยนะไม่ว่าจะเล่นตำแหน่งป่าหรือว่าเล่น off นะครับส่วน item ที่เราจะออกเนี่ยเราจะออกมาเป็นเซตแทงเลยนะสกัดเนี่ย skill ติดตัวมันก็คือยิ่งเราเลือดเยอะ damage เรายิ่งแรงนะครับเราก็เลยจะบิ้วมาเป็นของเพิ่มเลือดซะส่วนใหญ่นะสำหรับการชนเลนกับเลียวมะเนี่ยเรา up มาเป็น skill 1ก่อนนะเลเวล1เนี่ยเราสามารถสู้เลียวมะได้นะครับแต่ต้องไม่มีตัวเติมนะเกมนี้เราเล่นเอาชัวร์นะครับเราก็เลยมาตีด้วงตัวเล็กนี้ก่อนนะปล่อยให้เลียวมะเคลียร์ไปก่อนเลยนะครับแต่ถ้าเกมไหนมีเพื่อนมาเล่นกับเราเนี่ยเราก็สามารถเคลียร์เลนก่อน ตอนนี้ตรง buff ฟ้านาคอสตีอยู่นะฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาเวท buff ฟ้านะครับผมเห็นว่า buff ฟ้าเนี่ยนาคอสได้แล้วนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย wave lane เนี่ยผมไม่ได้เคลียร์นะผมก็เลยเลือกที่จะมาเคลียร์ wave lane ก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยจะเสียตังค์เยอะนะ ตอนนี้เราเคลียร์ wave lane เสร็จแล้วเราก็ไปหาเล่น fight กับเพื่อนๆจังหวะนี้เนี่ยเสียดายนะผมใช้ skill 2เร็วไปนะครับ skill 2มาทุบไม่ทันนะ ไม่งั้นเนี่ยอาเลเตอร์น่าจะตายแล้วนะครับ แต่ก็ยังได้อาเลเตอร์อยู่นะ ตอนนี้เราก็มาเอาโดเรียต่อเลย fight เนี่ยคุ้มนะครับได้มา3คนแล้วก็เสียป่าคนหนึ่งนะก็ถือว่าคุ้มนะครับตอนนี้ fight เสร็จอะไรเสร็จก็กลับไปเคลียร์เลนปกติเลย เวลาเราเล่น off เนี่ยพยายามดู timing ของป่าเขาด้วยนะ เราต้องรู้นะครับว่าป่าเขาจบไหนจบล่างหรือว่าจบบนนะเราจะได้เลือกเล่นถูกนะครับ เวลาเราไม่รู้เนี่ยเราก็ควร save ละประมาณ1นาที30เนี่ยก็ต้อง save ตัวเองแล้วนะ จนกว่าป่าเขาจะโผล่นะครับ ถ้าเราไปตายในจังหวะที่ป่าเข้ามาทำเลนเราเนี่ยมันจะทำให้เราไม่เลเวล4นะบางครั้งเนี่ยเราเลเวล4นะครับแต่เราอาจจะตายแล้วก็ไปเติมเลนไม่ทันนะหรือว่าในกรณีที่เราไม่ตายเนี่ยเราก็อาจจะโดนตอดเลือดจนไม่มีเลือดแล้วก็ไม่สามารถไปเติมเพื่อนตรงเลนมังกรนะครับตรงนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเสียเปรียบนะเกมนี้ป่าเขาจบบนนะทำให้เราเนี่ยเคลียร์ช้ากว่านะแต่พอเราเคลียร์เสร็จแล้วเราก็รีบไปเติมนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย roam เราไม่มีเลือดนะ คนเราน้อยกว่าเราก็ต้องเลือกที่จะ รอซ้อนนะครับเราไม่ควรเปิดมังกร ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเริ่มเปิดแล้วเราก็หาจังหวะเลย นาคอสมารับมังกรสวยมากนะ เราก็เลือกเล่นข้างหลังให้เพื่อนนะครับอเลเตอร์จับไปแล้วจังหวะนี้อเลเตอร์ใกล้จะตายแล้วก็โฟกัสเลย พอได้อเลเตอร์แล้วเราก็ออกเลยนะ เราเนี่ยไม่มี damage นะครับต่อให้คนเราเนี่ยจะมี3คนแต่ damage ของเอนโซเนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ จังหวะนี้เนี่ยเราจะรอซ้อนต่อนะแต่เห็นโดเรียเนี่ยรี ulti ให้โจก็ต้องถอยออกมาเลยนะตอนนี้ไม่มีเลือดก็กลับบ้านไปรีนะครับรีเลือดเสร็จก็มารับเล่นปกติเลยนะ ตอนนี้อย่าลืมนะครับเรื่อง timing ของคีล่านะเมื่อกี้คีล่าเขาเริ่มจาก buff ฟ้านะครับเมื่อกี้เนี่ยเราไป fight กันตรงมังกรนะตอนนี้ถ้าให้เดาๆเนี่ยคีล่าก็น่าจะอยู่ประมาณ buff ฟ้านะ buff ฟ้าขึ้น buff แดงนะครับตรงนี้เราก็ต้องคอยจำ timing ป่าเขาด้วยนะ ตอนนี้ก็รอเคลียร์ก่อนนะจังหวะที่เราเคลียร์ creep เนี่ยพยายามใช้ skill 1ให้โดน creep นะ skill 2เนี่ยมันจะลด cooldown นะครับแล้วก็มันจะแรงขึ้น จังหวะนี้คีล่ามานะ จังหวะนี้เนี่ยเราประมาทไปนิดนึงนะครับแต่ก็ยังโชคดีที่ไม่ตายเกมนี้เนี่ยเราค่อนข้างจะเดินช้ากว่าเรียวมะนะครับเพราะว่าป่าเขาเนี่ยจบเลนบนนะพอป่าเขาจบเลนบนเนี่ยเราจะห้าวไม่ได้นะครับถ้าเราห้าวเคลียร์ก่อนเนี่ยเรามีโอกาสตายนะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเดินช้ากว่าเรียวมะนะครับ แต่ข้อดีก็คือป่าเราจบล่างเลนล่างเราก็จะได้เปรียบหรือเปล่านะตอนนี้เลนล่างเราตายไป2คน ตอนนี้เกมมันก็ยังทรงอยู่นะ การที่เราจะเดินก่อนเนี่ยมันต้องมีคนมาช่วยเรานะครับหรือไม่ก็เราเนี่ย1-1กับเรียวมานะเราถึงจะเดินก่อนได้นะ แต่ถ้า2-1เนี่ยยังไงเราก็เดินช้ากว่าอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ต้องแล้วแต่เกมนะ ตอนนี้นาคอสเนี่ยมาเล่นกับเรานะครับเราก็สามารถเคลียร์ก่อนได้เลย พอเราเคลียร์เสร็จเนี่ยจะเห็นว่าตรงเลนกลางเลนล่างเนี่ยเหมือนจะไม่เกิดไฟนะครับเราก็รอดักเรียวมะเลย เมื่อกี้เรียวมะเนี่ย skill หมดแล้วนะผมก็เลยเลือกที่จะเล่นนะครับเราจะพยายามตัดเลือดเขาให้เยอะที่สุดนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย4 นาทีละ ตอนนี้เรียวมะเนี่ยเหลือเลือดประมาณครึ่งหลอดนะครับเขาเก็บเลือดหลังป้อมก็เหลือประมาณ 70% นะผมก็เลยกล้าที่จะเคลียร์ creep สูงนะครับ แต่เรียวมะเขามี ulti ที่ดูดเลือดนะผมก็เลยเลือกที่จะเคลียร์ creep อย่างเดียวนะครับแล้วก็กลับบ้านไปรีนะ ตอนนี้เลนล่างเนี่ยก็ fight กันอยู่ เลนบนเราเนี่ยไม่ค่อยเป็นห่วงนะเลนกลางได้ kill เลนล่างได้ kill ถ้าอย่างนี้เนี่ยสวยเลยนะครับช่วง4นาที แต่ดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้อะไรเพิ่มนะ เพราะว่าเพื่อนเราก็ low หมดนะครับ ตอนนี้เราก็มารีบเคลียร์กลางให้เพื่อนก่อน เรียวมา skill ไปแล้วเราก็เข้าไปชนอย่างเดียวเลยนะตัวเราเนี่ยถึกอยู่ละโอกาสที่จะโดนเรียวมา solo queue เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ตอนนี้เราเคลียร์ก่อนก็เหมือนเดิมครับเคลียร์แล้วก็เติมก่อนนะพักหลังๆเนี่ยคีล่าไม่ค่อยได้มาเล่นกับเราแล้วนะเพราะว่าเขารู้ว่าตัวเราเนี่ยมันเลือดเยอะนะครับมันถึกนะ เขาก็เลยเลือกที่จะไปเล่นล่างนะนี่ก็คือเป็น ข้อดีของเรานะครับเกมนี้ ไม่ค่อยโดนป่า gank นะไม่ค่อยเหนื่อยกับป่านะ จังหวะนี้เนี่ยเลนล่างเนี่ยเพื่อน fight กันนะครับแล้วก็เลนกลางเนี่ยไม่มีใครรับเนาะ เราก็ต้องมารับป้อมกลางก่อนนะครับเวลาเราเลือกรับป้อมเนี่ยพยายามให้ป้อมกลางเนี่ยแตกช้าที่สุดนะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าป้อมกลางแตกก่อนเนี่ยเราจะเล่นยากนะครับแล้วจังหวะนี้เนี่ยโจ๊กอยากลองความถึกของสกัดนะโดนเราต่อยสวนอย่างเดียวนะครับ ก็ solo queue ไปเรียบร้อยเลยโจ๊ก แต่เห็นว่าโจ๊กเนี่ยทำให้เลือดเราหายไปแค่ครึ่งหลอดนะ ถ้าโจ๊กตัวเดียวนะครับจังหวะนี้เลียวมาพยายามจะมาคัดเรานะแต่เราก็ไม่กลัวนะครับเลือดเราเนี่ยเยอะมากนะใครที่กำลังมองหา ID นี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 มี skin rare skin สวยๆ มากกว่า 200 ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท เครดิตดี รีวิวเยอะต้องแอดมินต้น TP7 ใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมนี่เลย 24Pay มีเกมให้เลือกมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย 100% ใช้เพียงแค่ UID และใครที่จะเติม ROV ไปที่โปรไฟล์แล้วกดฟันเฟือง กดที่ Open ID แล้วกดคัดลอก แล้วทำตามขั้นตอน เพียงแค่นี้คุณก็สามารถเติม ROV ได้แล้ว ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามตาย 2 ตัวก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะเอาเกมกลับมาคืนนะครับ ตัวเราเนี่ยต่อให้ไม่มีเลือดนะ เราตี creep แล้วก็ได้เลือดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นผลจากพลังแฝงนะ ที่เป็นต้นไม้นะครับ ตอนนี้เราเคลียร์บนเสร็จแล้วเราก็มาเติมกลางนะ แต่ดูเหมือนจะไม่มีไฟนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็หา creep เล็ก creep น้อยฟาร์มไปเรื่อยๆเลย creep ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเราตัดได้เลยนะของป่านะครับ เพิ่มการเงินเรานะ แต่ไม่ควรไปเอา buff ของป่านะครับ จังหวะนี้เรียวม้าหายจาก map นานเลยนะ เมื่อกี้เรียวม้าเหมือนจะมาบนนะครับ แต่ก็ ไม่ได้โผล่ map ตอนนี้อยู่ตรงเลนกลางคีล่ามานะ ตอนนี้คีล่าวิ่งตรงมาเลยนะ แต่เราก็ไม่กลัวนะครับจังหวะนี้คีล่าเขาเลือกที่จะเคลียร์ creep นะแล้ว skill หมดไปแล้วด้วย พอเราเห็นเขา skill หมดเนี่ยเราก็ยืนตีธรรมดาเลย เรียบร้อยไปนะครับ จะเห็นว่าเลือดเราเนี่ยยังเหลือเยอะอยู่เลยนะ ถ้าจะเอาเราเนี่ยต้องลุม2ตัวนะครับแล้วจังหวะนี้เรียวมะมานะเราเดินออกก็ตายนะครับจังหวะนี้ผมก็เลยวัดใจเลย ได้เรียวมะไปนะเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราเดินออกอย่างเดียวเราสู้ไม่ไหวนะครับเพราะว่าเรียวมะเนี่ยก็จะ skill ตามเราเรื่อยๆนะเราก็วัดใจไปเลยนะตอนนี้เนี่ยเลนบนเราเคลียร์เสร็จแล้วนะเราก็จะไปเล่นล่างต่อนะครับจังหวะนี้อเลเตอร์มาเกือบโดนจับนะ ดีนะอเลเตอร์วิ่งช้าไปนิดนึงจะเห็นว่าเราเนี่ยไม่มีเลือดนะครับแต่เราเนี่ยก็จะไม่กลับบ้านนะเพราะว่าเรามีเกราะไฟที่เด้งเลือดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีไกอานะครับที่เวลาโดนตีแล้วเลือดเราจะเด้งนะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรามีพลังแฝงเป็นต้นไม้นะครับเราตี creep ตายเลือดเราก็กลับมาเยอะละ เราก็เลยเลือกที่จะไม่กลับบ้านก็ได้นะ เมื่อกี้เนี่ยเลือดเราเหลือประมาณ 10% นะครับตอนนี้เนี่ยเลือดเราก็เกือบเต็มละจังหวะนี้คีล่ายังไง แต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมา2ตัวนะแล้วคีล่าเหมือนจะอยากสวนนะครับจังหวะนี้ผมก็ใส่สุดเลยยังไงเราก็ไหวนะ แล้วตอนนี้ล็อกชิลมาพอดีนะ เรียบร้อยไปนะครับได้มา2 kill นะโชคดีเลยจังหวะนี้เงินพอที่จะซื้อล็อกชิลนะจังหวะนี้เนี่ยอาจจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่กล้ายุ่งกับเราแล้วนะโดนไปหลายช็อตแล้วนะครับคีล่าเดินหลุดๆมาเนี่ยเราวิ่งใส่อย่างเดียวเลยนะครับสำหรับเหตุผลที่เราออกล็อกชิลมาชิ้นนี้นะเพราะว่าเราจะเอามายืนให้เพื่อนนะครับเราโดนอเลเตอร์จับหรือว่าโดนลุม2ตัวอย่างนี้เนี่ยเราก็สามารถรับ damage ให้เพื่อนเยอะนะผมก็เลยเลือกออกเป็นล็อกชิลนะครับจังหวะนี้เราพยายามจะคัดให้เพื่อนนะแต่ก็ช้าไปนะครับเมื่อกี้ถ้าเรากล้าที่จะเดินเข้ามาเนี่ยเราน่าจะได้ป้อมล่างนะ แล้วจังหวะนี้นาคอสเหมือนจะหิวป้อมนะ ตอนนี้เราไม่มีเลือดแล้วนะครับเราก็ต้องออกก่อน เหมือนเดิมเลยเราไม่มีเลือดเราก็ไปฟาร์ม creep ป่านะ เวลาเรามีไกอาเนี่ยก็พยายามให้ creep ป่าตีเราทีนึงก่อนที่จะฆ่ามันนะ เราจะได้เลือดด้วยนะครับ ไอเทมพวกนี้เนี่ยมันเพิ่มเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะและสกัดเนี่ยเลือดมันเยอะนะครับยังไงเนี่ยเลือดเราก็เยอะอยู่แล้วนะครับ ยิ่งเลือดเยอะแล้วก็เป็นไอเทมพวกเปอร์เซ็นต์ด้วยก็ไหวอยู่แล้วนะ จังหวะนี้คีล่ากับเรียวมะมานะครับเราก็ไม่กล้าโผล่เนาะ แต่พอเห็นเขาถอยแล้วเราก็ขอเคลียร์ creep หน่อยแล้วกัน จังหวะนี้เนี่ยเราคิดว่าเรา รับ2ไหวอยู่แล้วนะครับเรามีล็อกชิลนะเราก็เลยเลือกที่จะเล่นต่อเลย แต่ใน minimap จะเห็นว่าคีล่ากับโดเรียมาปิดนะ โอ้โดนจับไปนะครับเรียบร้อยเลย ตอนแรกเราคิดว่ามีแค่2ตัวนะนึกว่าอีก3ตัวเนี่ยอยู่ตรงโซนกลางโซนบนนะไม่คิดว่าเขาจะมาเยอะนะครับจังหวะนี้ก็พลาดท่าไปนะแล้วเลนบนเนี่ยก็ได้คิวโจนะครับถือว่าแลกกันไป แต่เลนล่างเนี่ยเหมือนจะเสียเพิ่มนะ จังหวะนี้น่าจะเสียป้อมด้วยนะครับเรียบร้อยเลย ไม่ค่อยคุ้มละอย่างนี้ตอนนี้เราก็เกิดละฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงกลางเยอะนะครับแล้วก็มาเล่นตรงกลางกับเพื่อนก่อน ใน minimap เรียวมาด้านล่างอยู่นะแต่เอนโซเนี่ยจะเกิดแล้วนะครับเราก็จะให้เอนโซเนี่ยกันแทนนะ แล้วเราเนี่ยจะมาโฟกัสพวก dark ก่อนนะครับพยายามเอา object เกมนำจังหวะนี้เพื่อนเราไปเล่นตรงกลางนะแต่เราเนี่ยอยากได้ dark นะครับ แต่ตรงกลางเนี่ยมันมี fight ต่อนะเราก็เลยมาเล่นกับเพื่อนก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็โฟกัสโจ๊กเลย จังหวะนี้ก็ตีธรรมดาเลยนะครับ เล่นเท่าที่ไหวนะเรามีล็อกชิลเราก็เล่นให้เพื่อนนะครับ แต่ดูแล้ว damage ไม่มีนะ damage จากเพื่อนไม่มีนะครับเราก็เลยต้องออกมาก่อน จังหวะนี้น่าจะเสีย dark นะระหว่างนี้เนี่ยเราก็ทำ wave ล่างให้สูงๆเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเอา dark แน่นอนอยู่แล้วนะ ตอนนี้เนี่ยป้อมล่างเนี่ยก็จะแตกแล้วนะ ฝั่งตรงข้ามได้ dark ไปแล้วเราก็จะพยายามเคลียร์ wave นึงนะครับแล้วก็ถอยตอนนี้ใน minimap เนี่ยคีร่าโผล่เลนบนนะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีอีก3ตัวนะครับเราเคลียร์เสร็จเราก็จะรีบไปเติมกลางเลยถ้าตรงกลางมี fight นะ ตอนนี้ผมก็จะรีบไปเติมเลยนะครับแต่พอเราเห็นเลือดป้อมเนี่ยผมก็เลยเปลี่ยนแนวทางเลยนะก็คือเราจะไปเอาป้อมล่างก่อนนะครับแล้วก็ค่อยกลับบ้านไปนะ จังหวะนี้ก็โฟกัสป้อมนะครับเรียวมาเนี่ยเอาเราไม่ตายอยู่ละ ผมก็ตีอย่างเดียวเลยนะครับ เรียวมาก็เหมือนจะอยากเล่นเยอะนะจังหวะนี้แล้วก็ใส่สุดเลยนะครับ จังหวะนี้ก็ลองเล่นไปนะไม่ได้กะจบอะไรนะครับแต่เรียวมาเนี่ยเหมือนจะเล่นเยอะเกินไปนะ เลยเป็นผลพลอยได้นะครับได้คิวเรียวมะเป็นของแถมนะ แต่ตอนนี้ตรงเลนบนเราเนี่ยเพื่อนบวกกันนะครับแต่เหมือนทีมเราเนี่ยจะแพ้ไฟนะ นาคอสกำลังหนีเคล่าอยู่ แต่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะเราได้ป้อมล่างนะครับแล้วก็ไม่ได้เสียบาแหลกด้วยถึงแม้ว่าเพื่อนเราเนี่ยจะสู้ไม่ได้นะแต่เราก็ได้คิวเรียวมะมานะครับ ตอนนี้เราก็ไล่เคลียร์พวก dark พวก vanguard ให้หมดนะเกมนี้เนี่ยเริ่มตึงแล้วนะ ตอนนี้ก็12นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้คีร่าน่าจะวิ่งมาหาเรานะแต่เราเนี่ยคิดว่าเราไหวนะครับผมก็เลยไม่กลัวนะเราก็เลยไม่กลับนะครับ แต่จังหวะนี้เหมือนเราจะไม่ไหวนะ จังหวะนี้เพื่อนเรามาเติมแล้วผมก็ออกก่อน แต่คีร่าเนี่ยแบบเหยียบโดนเราพอดีนะจังหวะนี้ก็เลยตายเลย แล้วเพื่อนเราเนี่ยจะได้คีร่าไหม เหมือนจะไม่ได้ด้วยนะครับ จังหวะนี้เนี่ยคิดว่าไหวนะเล่นเยอะไปหน่อยนะแต่ก็ไม่ไหวนะครับคีร่าเงินหมื่นเลยนะรวยมากเลยตอนแรกเราคิดว่าเรารวยแล้วนะแต่คีร่าเนี่ยรวยกว่าเราอีกนะครับเกมนี้เนี่ยคีร่าแบกจัดเลยนะระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาดูเพื่อนเรา fight ก่อนนะ โดเรียโดนเอนโซจับนะครับแล้วจังหวะนี้ทูเลนเหมือนจะได้ไหลหรือเปล่า fight นี้สวยมากนะเพื่อนเราเอาคืนมาได้นะครับได้มา3 kill ด้วย ตอนนี้ wave บนตกเราก็ทำ wave บนก่อน wave ล่างเนี่ยเราไม่ค่อยเป็นห่วงแล้วนะเพราะว่าป้อม barrack ฝั่งตรงข้ามเกิดแล้วนะครับ wave ล่างเนี่ยเราสามารถปล่อยได้เลย ตรงกลางเหมือนจะมี fight นะเรารีบเคลียร์แล้วก็รีบไปเติมนะครับคีร่าเนี่ยจะเข้าหลังเมื่อกี้ เพื่อนเราเล่นล่างต่อคีร่าเหมือนจะแอบตัด creep หรือเปล่า จังหวะนี้คีร่าเหมือนจะตัด creep นะ ถือว่าเล่นโอเคนะครับ มาตัด creep ไม่ให้เราเนี่ยเอาป้อมกลาง เราเนี่ยคิดว่าเราไหวนะ จังหวะนี้เนี่ยเราสู้คีร่าได้นะครับเมื่อกี้เลนล่างที่เราสู้ไม่ได้เนี่ยเลือดเรามีน้อยนะ เราก็วิ่งใส่อย่างเดียวเลยนะครับตัวมันไม่ต้องคิดอะไรมากสกัด เจอหน้าวิ่งใส่อย่างเดียวเลยถ้าไม่ใช่พวกฟอร์เรนอันเลนเนี่ยเราสู้ได้สบายอยู่ละ จังหวะนี้เพื่อนเราไปเล่นต่อ คลิปเข้านะครับเราก็พยายามเอาป้อมบนเลย ตอนนี้เนี่ยใน minimap Dark Slayer จะเกิดแล้วนะครับเราต้องไม่ตายละเราก็ต้อง save แล้วนะเราจะห้าวเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับ แต่เราจะพยายามทำ wave บนไปเรื่อยๆนะ wave บนเนี่ยเราน่าจะทำได้อีกหนึ่ง wave นะแล้วก็เตรียมตัวไป Dark เลยนะครับ เราทำ wave นี้เสร็จเนี่ยเวลาตรง Dark ก็เหลือประมาณ20วินะเราก็ไปทันอยู่นะครับ จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาอยู่บนเยอะนะพอเราเห็นเข้ามาเยอะนะครับเราก็ย่นออกมาก่อนนะถอยออกมาก่อนกันตัวเองตาย เราจะทำ wave นี้อีกหนึ่ง wave แล้วไปเติมเลยนะ แต่ตรง buff แดงมี fight นะครับเราก็มาเล่น fight ก่อน เอนโซตายนะได้เอนโซไปนะครับฝั่งตรงข้ามเราก็ได้ roam เข้ามานะคีล่าเนี่ยเล่นข้างหลังนะครับฟีนิกซ์เล่นกับคีล่าสวยมากนะได้คีล่าไป แต่ fight นี้เนี่ยนาคอสไม่น่าไปนะ ที่จริงแล้วเราน่าจะต้องมาเอา Dark นะครับคนเยอะกว่าด้วยเสียดาย ถ้านาคอสไม่ไปเนี่ยเรามีโอกาสมาเอา Dark ง่ายๆเลยนะ ตอนนี้ก็ต้องทำ wave ไปก่อนนะครับ เราเอา Dark ไม่ได้ละป่าก็ตายตอนนี้ก็อาจจะต้องรอเพื่อนเกิดไปทำ wave ไปเรื่อยๆเลยตอนนี้เราก็จะฟาร์มเอาเงินไปเรื่อยๆเลยนะครับ เอามาสับของนะ ตอนนี้ก็รอป่าอย่างเดียวทำ wave ไปเรื่อยๆไม่มีอะไรนะครับ จังหวะนี้ตูเลนยังไงโอเคไม่มีอะไรนะโจ๊กไปแล้ว แต่เราเห็นว่าเราเนี่ยเอาโจ๊กไม่ตายนะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมารับทันนะครับเราก็ต้องโยนออกมาก่อน จังหวะนี้โจ๊กเนี่ยเหมือนจะคิดว่าเราเอา Dark นะเราเห็นเราก็เลยเลือกที่จะเล่นนะครับ จังหวะนี้ผมก็เล่นสุดเลยเล่นรอเพื่อนนะทำเป็นเล่นไปโจ๊กเนี่ยยิงเราแรงอยู่นะ จังหวะนี้เพื่อนเรามาซ้อนนะครับตอนนี้เราไม่มีเลือดละเราก็ต้องออกมาก่อน แต่เหมือน fight นี้เนี่ยไม่ค่อยสวยนะ carry เราตายก่อนเลย ตอนนี้เราไม่มีเลือดก็ฟาร์มหาเลือดไปนะครับ นาคอสเนี่ยเหมือนจะไปเอาป้อมกลางนะเป็นความคิดที่ดีนะ แต่เลียวมะเนี่ยเหมือนจะรู้นะครับเข้าไปตัดนาคอส แล้วนาคอสเหมือนจะหิวป้อมนะพยายามจะเอาป้อมนะครับได้ป้อมกลางมาแลกหนึ่งชีวิตจังหวะนี้อเลสเตอร์มาจับนะ จังหวะนี้ถือว่าโอเคนะครับอเลสเตอร์เขาพลาดนะที่จริงแล้วเนี่ยเมื่อกี้อเลสเตอร์แค่โซนๆแล้วก็ให้ป่าเอา Dark เนี่ยเขาน่าจะได้ Dark นะ แต่อเลสเตอร์เนี่ยพลาดมาตายนะครับตอนนี้เรามีเลือดแล้วก็เข้าไปคูๆหน่อยเราจะไม่เล่นสุดนะเราแค่ขู่ไม่ให้เขาเอา Dark นะครับ เพราะว่าถ้าเขาเอา Dark เนี่ยยังไงเราก็แย่งยากอยู่ละคีร่าเนี่ยมี punish นะ ตอนนี้ก็รอรีเลือดนะครับ จะเห็นว่าคีร่าเนี่ยไม่กล้าเอา Dark สุดนะ เขาก็ค่อนข้างแบบลนๆนะ ตอนนี้ก็รอดูจังหวะนะครับ เราจะพยายามเล่นนะในจังหวะที่เลือดเขาน้อยนะ จังหวะนี้ Dark ใกล้ตายก็ต้องเข้าไปขู่ละถ้าฝืนปล่อยให้เขา Dark เนี่ยเรามีโอกาสเสียนะ จังหวะนี้ผมก็เล่นสุดเลยนะครับเพราะว่าทีมเราเนี่ยมาละ จังหวะนี้โจ๊กโดนโฟกัสนะ เพื่อเราได้โจ๊กไปนะครับแล้วก็พยายามจะเอาโดเรียต่อ ได้โดเรียไปนะครับตอนนี้คนเราเยอะกว่านะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเห็นว่าอาเลเตอร์กำลังจะมานะครับผมเห็นว่าเพื่อนเราได้คีล่าแล้วนะ เราก็เลยจะไปขู่อาเลเตอร์นะครับแต่เพื่อนเราเนี่ยไม่ได้เอา dark นะแล้วจังหวะนี้อาเลเตอร์แหลมไปหรือเปล่า โดนเอนโซเกี่ยวสวยมากนะและตอนนี้ก็ได้อาเลเตอร์มาแล้วแล้วเอนโซเนี่ยเหมือนจะเล่นเยอะนะครับไปเกี่ยวโดนเลียวมาอีก fight นี้เนี่ยเราได้มา5คนเลยนะตอนนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามตายหมดแล้ว wave ล่างเข้านะครับเราก็น่าจะจบเกมได้นะเกมนี้เนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยพยายามโฟกัสโจ๊กเกอร์นะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยตัวที่จะเอาโจ๊กเกอร์ได้เนี่ยก็มีผมกับตัวเลนนะครับซึ่งตัวเลนเนี่ยแน่นอนอยู่ละมันไม่ได้เข้ามาล้วงโจ๊กเกอร์ให้ทีมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องโฟกัสโจ๊กเกอร์ให้ทีมนะแล้วก็รับ damage ให้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าสกัดเนี่ยเลือดมันเยอะมันเหมาะกับการรับ damage อยู่แล้วนะถึงแม้ว่าช่วงพักหลังเนี่ยเราจะสร้าง damage ไม่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราก็รับ damage แล้วก็ป่วนแนวหลังให้ทีมก็ถือว่าโอเคแล้วนะก็จบไปแล้วนะสำหรับแนวทางการเล่นสกัดนะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญเลยอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ